เงินหมดยังหาใหม่ได้ แต่เวลากับอายุที่กำลังจะหมด มันหาใหม่ไม่ได้คุณโยม ดังนั้นจงมีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่นะโยม อย่าเป็นผู้ให้จนตัวเองลำบาก อย่าเป็นผู้รับที่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน เพราะการให้ต้องมาพร้อมกับความเต็มใจ และการรับต้องมาพร้อมกับความเกรงใจนะ โยม สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันจะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง ความคาดหวังบางทีก็ต้องแลกกับความผิดหวัง ฉะนั้นถ้าอะไรที่ลงแรงลงใจเอาไปแล้วเนี่ย ผลของมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าทำใจนะ ไม่มีใครบงการชีวิตใครได้ อย่ายึดติดว่าถ้าเราทุ่มเทลงไป แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆกลับมา บอกเลยว่าไม่แน่เสมอไปคุณโยม แต่ทุกครั้งที่ผิดหวัง สิ่งที่จะได้กลับมาแน่ๆก็คือใจของเราจะแกร่งขึ้น และทุกครั้งที่ทุ่มเทแล้วรู้สึกไร้ค่า เราจะเรียนรู้ว่าอย่าไปให้ค่ากับอะไรง่ายๆ การปล่อยวางอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่เป็นความฉลาดของคนที่ผ่านโลกมาถึงจุดๆหนึ่งที่ตกตะกอนกับความคิดที่ว่าบางอย่างถ้าเรานิ่ง มันจะดำเนินต่อไปตามวิถีของมัน และในที่สุดเราจะอยู่กับความห่วยแตก อย่างคนที่มองข้ามปัญหาได้ แม้จะไม่ได้ดั่งใจ แต่ก็จะไม่ทุกข์นะ
ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน อย่าไปตัดสินกับอะไร สิ่งไหนสุขก็ทำต่อไป สิ่งไหนทุกข์ก็ตัดออกไปนะคุณโยมนะ โยม ข้อคิดที่ทำให้ชีวิตของเราอยู่อย่างสงบ หนึ่งเลย ไม่ยุ่งเรื่องของใครคุณโยม ไม่คาราคาซังชีวิต เพราะการคาราคาซังไม่เคยนำมาซึ่งความสุข เงินที่หามาได้ ใช้ได้แค่ชาตินี้ อย่ามัวแต่หาจนลืมใช้นะ หัดรู้จักวางแผนชีวิตบ้าง ระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว ความผิดหวังคือบทเรียนราคาแพง แล้วก็อย่าให้เกิดซ้ำ เข้าใจคนขี้อิจฉา ชีวิตเขาไม่เคยมีความสุข การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวินาที ความสุขคือพอใจไม่ใช่มากมี อยากมีความสุขจงเลิกเปรียบเทียบ ถ้าแขนขาครบ อย่าโทษโชคชะตา คนพิการเขายังสู้เลย ชีวิตที่ไม่มีวินัยทำอะไรก็จะไม่สำเร็จ อย่าเปรียบตัวเองกับใคร ลองเปรียบตัวเองกับเมื่อก่อน อย่ายึดติดมาก ไม่มีใครเป็นของเราแม้แต่ตัวเราเอง ดูแลสุขภาพบ้าง ถ้ามันตาย เราก็ตาย คนที่น่าเคารพ คือคนที่ไม่ถือตัวและให้เกียรติผู้อื่น อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร วันใดที่เขาเปลี่ยนไป เราจะเจ็บเอง ไม่รู้จักปล่อยวาง ช่างแม่ง ยังไงชีวิตก็ไม่สงบ นึกให้ดี เราอยู่วันนี้เพื่อใคร ลองใส่ใจเขาบ้างนะ ทำไปเถอะ อะไรที่เป็นความสุขของเรา อย่าให้เดือดร้อนใครก็พอ อย่าอิจฉาใคร สุดท้ายเราก็ตายทุกคน เรามายังไงก็ไปอย่างนั้น สนุกกับปัจจุบัน และทำทุกวันให้มันดีที่สุดแค่นั้นก็พอ ชีวิตคนเราตอนมีเงินอย่าได้เหยียดใคร ตอนหมดเงินก็อย่าดูถูกตัวเอง ตอนมีอำนาจก็อย่าหลงตัวเองให้มากนะ ตอนไร้อำนาจก็อย่าท้อแท้ แค่จำเอาไว้ว่า ฝนไม่ได้ตกทุกวัน ชีวิตเราไม่ได้อับจนตลอดไป ภูเขาไม่ได้เขียวตลอดปี ท้องฟ้าไม่ได้มืดตลอดกาล ทุกข์ยังไงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ขอให้เราทำทุกๆวันให้ดีที่สุด เพราะเวลาของเราเหลือน้อยลงทุกวัน หมั่นให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สร้างคุณค่า สร้างภพภูมิให้แก่ชีวิตของเราให้ดี และดูแลคนที่อยู่รอบๆกายของเราให้ดีนะ เจริญพร